ไททันหัวเขียวเขียวมาแล้วจ้า
มันหัวเขียวหรือมันหัวน้ำตาลเลย
เขียวเบิ่ง
เขียวนะโอเคโอเคเขียวก็เขียว
เขียว จ้ะ หัวโคตรเขียวเลย
นะแต่พี่ไม่ชอบแล้วหัวเขียวชอบแบบหัวแดงๆอ่ะอมชมพูอ่ะ
ทำไม อ๋อเหรอหัวอะไร
ฮะ
หัวยัง
หัวร้อน
อาบอ
อ้าวไททันนะโฉมใหม่ครับออกรถศูนย์บาทผ่อนถึกๆเพียงแค่
สี่พันสี่ร้อยบาท
โอ้โหเปิดแคปได้ด้วย
โอ้โห
นะโฉมใหม่นะ
สุดยอด
สวัสดีครับไอเสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดีคนนี้นะมารีวิวรถเข้าใหม่พร้อมกับแจ้งโปรโมชั่นเด็ดๆอีกแล้วครับผม
สวัสดีค่ะน้องนัทสึโมโนกาตริจังจ้า อัปเดตรถเข้ามาอีกแล้วเด้อหัวเขียว
เสียงแหบๆนะพี่น้อง
ๆจ้า
ไม่ไม่มี
เออไม่ว่ามีพี่น้องโดนสดโดนสดอันพี่น้องท่านอยากจองข้านี่บอกว่าอยากได้ไททันหัวเขียวบอกสิเออ
เขียวๆนะหัวเขียวน้ำตาลไหม
ครับผม
มาพ่อกับรถรุ่นอีหยังครับน้องนัทเซอ
เออ MITSUBISHI TRITON สองจุดห้า จี แอล ปี สองพันสิบห้า เด้อ
นะไททันแคปตัวเตี้ยครับปี สองพันสิบห้า เปิดแคปได้ครับผม
จ้ะ โอ้โห
ออกรถใช้เงินดาวเพียงแค่
ศูนย์บาทพอ
และที่สำคัญครับหล่อๆแบบซี่ครับเอาไปผ่อนถือเพียงแค่
จ้ะ สี่พันสี่ร้อยบาท
โอ้โหก็ยังมักมักสีแห้งเนาะ
มากสี ก็ยังวะ
มักสีแห้งครับคนขายก็มักนะ
เรื่อง
คนซื้อก็มัก
เรื่องราคาเดี๋ยวเขาว่าคนขายแห้ง
จองมา
มักสีแล้วพี่น้อง
อะไรหลุดเนี่ย นะไฟตัดไฟตัดหมอกเสีย นะหายไปข้างหนึ่ง
เมื่อคืนนี้เห็นไอ้ไอ้เสมารอแลรอแลในเต็นท์พี่น้อง เราลักเอาไปขายไหม นี่เห็นบ่แหวนหาย แหวนไปจำนำหมดแล้วตอนแรกมีสิบนิ้วพี่น้องเหลือแค่นิ้วเดียว
ไฟตัดหมอกร่วงหายนะครับนะอาจจะรถคันนี้มันมันเหมือนเหมือนเปรียบเหมือนกับเพื่อนคือเหมือนเปรียบเหมือนกับพี่อ่ะ
เออ จ้ะทำไม
คือเรียกว่าวิ่งตามแต่เขาแต่จนเขาไม่สนใจเออเราก็ต้องเจ็บช้ำไปนะ
เอ อ คิดใจเนาะ
อันนี้มันแลนดักน้ำดักสิบล้อครับ
ไม่ใช่เขาวิ่งตามใช่ไหม
ไม่ใช่เออ
แต่ที่เรารู้มันเขาวิ่งตามไม่ใช่หรอ โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวมันรถหายนะเลือกไอ้แจ็คหายข้างไหนโอ้โหเดี๋ยวมาใส่ให้อันนี้บ่ยากครับ
จ้ะ
นะไฟตัดหมอกมันร่วงหายเดี๋ยวสั่งให้ใหม่เลย
โอ้โห
บ่ยากเดี๋ยวเปลี่ยนให้
ไฟเสียหายแบบนี้มันบ่งามเนาะ
เออมันตายอยู่แล้ว
เออ
เออสอนนักจัดให้อยู่แล้วเออได้เสียเงินบ่
และ ระดับซอไม่ง้อเงิน นี่ แม็ก
อ่าเดิมๆนะ
เดิมๆบ่งามอีกแล้ว เดี๋ยวสอนจัดให้
เปลี่ยนไหมซอสจัดให้ไหม
จัดให้
นะเดี๋ยวซอสนะจัดให้
จ้ะ
ล้อแม็กจัดอะไรครับกระทะ
บอ มันบ่งาม
อ่ะจัดยังไง เอฟซี
เสียศักดิ์ศรี ที อี สามเจ็ด อาร์ พี เอฟ วัน ซี อี ยี่สิบแปด ไอ อี สามศูนย์ เลือกมาได้เลยสี่ลายเด้อ
โอ้
สุดยอด
นะ
เสียงไหม
เสียงแหบ
ระดับซ้อนนัดนะ
โอ้โหจัดล้อแม็กให้อีกแล้ว
จ้า
เงินก็บ่เสีย
จริงๆไม่ต้องตะคอกก็ได้นะเสียงได้ยินอยู่
ไม่ไม่ใส่ไง
ได้ยินอยู่
สดเลยเราไม่ชอบใส่อะไรถ้าเราชอบสดใช่ไหมเนาะเออไม่ไม่ต้องก็ได้
ชอบสดๆนั่นแหละ
นะไม่หน่วยสิบร้อยพันสองแสนหนึ่งแต่ว่ากูคือเย็นนะวะ
อย่าสดมากนะ เวลามีลูกมีเต้ามาไม่รู้ว่าเป็นของใครนะ
หนาคือเมื่อคืนไอ้เสียมเอาอีกแล้ว
เออหน้าอีกละ แต่ถ้าบอกว่าหนาคือไอเซมนี่เลี่ยงโตมาเลยนะ
ออกมาผมคือหยิกวะ
เออ
มองเอ้ยเอ้ยพอผมคือผู้หญิกแม่ผมก็ผู้หยิกอุโลมาหัวหยิกได้ไง
เออ บอกสวยๆเลยนะสีชมพูอ่องตองเลยอ่ะนี่ไงบอกชอบหัวชมพูไม่ใช่เหรอ
เออนี่ไงเบาะหนังเบาะหนังแล้วโอ้โห
เออ โคตรสุดยอด
รถคันนี้นะ
จ้ะ
มันมีความรักเขาเรียกว่าเจ้าของเดิมเขาเรียกว่ามีมีความรัก
เออ จ้ะคุณมีความรัก
นะ อาจจะรักเขาข้างเดียวก็ได้
อาเดิมๆนะคะ เหมือนพี่เสม
แต่ไม่เป็นไรครับนะการมีความรักมันก็ทำให้เราดีอย่างหนึ่งนะก็นะ
จ้ะ ทำให้เราดี
ใช่
อกหักแล้วก็เมียไม่รู้
ใช่ทีนี้เรามีความทำให้เรามีความสุขครับพี่น้อง
จ้ะ
นะถึงถึงถึงเขาจะไม่รักเราเราเราแค่ได้รักเขาแค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว
ช่วงปรับทุกข์นะคะ บ่ได้เกี่ยวกับการขายรถเลย
รักใคร รักใคร
เราขายเอางี้ก่อน
พูดไม่ได้อีกเดี๋ยวเมียรู้อีก
เอออกหักแต่เมียไม่รู้ แต่ถ้าเมียมีชู้ไอเซมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันโคตรสวยเลยนะ
เป็นไงเป็นไง
สวยมาก
เป็นไงสวยกิ๊บเลยนะ
ไม่เคยมีชนหนักที่ความจมน้ำมา
ไม่สีสีกิ๊บเลยนะสี
จ้ะ
สีนี่ไม่ได้ทำนะเพิ่งเข้า
บ่ได้เหตุพี่น้อง
นะ ดาก ดาก
สีแบบ
ไฟท้ายแตกนิดนึงเดี๋ยวเปลี่ยนให้
หายาก เออ
ไม่ยากไม่ยาก บอกแล้วไงเวลาทำอะไรอย่าตีอย่าตีก้นแรงนะพอเวลาตีก้นแรงดากมันก็แตกกว่านี้แหละ
เออ ด่าว่าจะแตกคือด่าไอ้เสียม โดนตีมาดู
ไม่พี่ต้องตีเขาเออเขาไม่ตีพี่
อ่ะเหรอ เอาผู้หญิงตีผู้ชายก็ได้ทุกวันนี้ผู้หญิงลุกได้
อ๋อ อ๋อ
เออ นี่มันยุคปฏิวัติ
คิดภาพเลยพูดปั๊บคิดถึงภาพเลยเราทำประจำใช่ไหม
ใช่ ไม่ปฏิเสธเลยเรื่องนี้
อ้าวออกรถศูนย์บาทผ่อน สี่พันสี่ร้อย บาทไททันเปิดแคปได้คุณรอกันไปนั่งรถบ้านตรงนี้
จ้า สุดยอดเลยพี่น้องจ้า งามแห้ง เม็ดอาจจะแมนเนาะ รับประกันได้เลยนะคะ ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อคาซีตัดต่อตัวถังมาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วสอบประตูเดิมๆนะจ๊ะ เบาะเดิมๆภายในโคตรใหม่เลย มาฟังมาจองจองกันน้องนัดกับพ่อไอเซมแล้วลูกค้าหลายแล้ว
จองจองกับซ้อนัดอ่ะเพราะว่าจัดจัดล้อแม็กให้จองกับไอ้เสมนะเขาเรียกว่าเอามาแต่ใจเดี๋ยวเอาล้อกระทะไป
อ่า ได้แล้วกระทะ เออ ไม่ความรักบังตา
อ้าว เออ โอ้
ยังไงเขาก็จองกับพี่เสม
เครื่องดีเครื่องดีแห้ง
เครื่องดีแห้งพี่น้องแล้วก็ประตูเดิมๆไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะของนี้เดิมๆร่องแก้มเดิมๆเด้อ
ไม่มีการตกแต่งเครื่องเดิมไม่รีแม็ป นะรถบ้าน นะแผ่นเพจอยู่ครบฝาโปรงยังมาถอดเลย นะ
ยอด
ฝาโปรงไม่ถอดเสื้อไม่ถอดกางเกงไม่ถอด
จ้ะ
นะ
จะสื่อถึงอะไร คุยเรื่องรถนี่มันหล่อแหล่หล่อแหล่ไปเรื่องอื่นตลอดเลย
ไม่ เสื้อคืออ่ะเขาเรียกว่า ปีกปีกผีเสื้อ
อ๋อ
เออ
โอเค
ปีกผีเสื้อของรถไม่เคยถอดไม่เคยแกะเออรถรถรถบ้าน
โอเค อ่า
นะคือมารถบ้านสภาพกิบเลย
จ้า
บองใดมีริ้วมีรอยนะก็เดี๋ยว
จัดการให้
จัดให้อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วนี่
ไป
มันน่าจะไปถูกไป
มันจูบมาก
ไปจูบปากมาหน่อย
สีมันงามไงมันก็ได้โดนจูบมาหน่อยนึง
เดี๋ยวไปไปหอมแก้มเขาเออ
มีเสน่ห์ รถที่โดนจูบมาแสดงว่ารถที่มีเสน่ห์
เดี๋ยวเก็บงานให้
จ้ะ
นะเดี๋ยวจะให้ไปอย่างซี่เลยนะ
ต้องห่วง บัวบ่ให้เจ๊สักสีสองนัดได้ล่ะเออ
มันไม่เต็มอ่ะมันไม่หล่อใช่ไหม
สีไม่โอ้ต้องจัดเต็ม
เออมา
จ้า
MITSUBISHI TRITON สองจุดห้า จีแอล
จี
ปี สองพันสิบห้าเปิดแคปได้ครับผมสีน้ำตาลนะเปิดราคาขายถึกๆเพียงแค่
ครับผม จ้ะ สามแสนแปดหมื่นบาทเด้อ
โอ้โห สามแสนแปดหมื่นบาท
โคตรถูกเลย จ้ะ
และที่สำคัญครับออกรถใส่เงินดาวเพียงแค่
ศูนย์บาทพ่อ
จบ
จบข่าว
<laughs> ฟรีดาว
บ่อยากเลยพี่ดาว
และที่สำคัญเอาไปผ่อนถึกๆสำนี้พอ
สี่พันสี่ร้อยบาท
ผ่อน สี่พันสี่ร้อย บาท
จ้ะ
ง่าย
สุดยอดเลย
สร้างวาได้ก็ถือแข้ง
คือถือแง่งเลย
<laughs> หลังจากนั้นครับปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเข้าไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
เจ็ดพันสี่ร้อยบาทเด้อ
เจ็ดพันสี่ร้อย บาท
จ้ะ
แต่ยังถืออยู่ครับพี่น้อง
ถือแห้ง
โอ้คุ้มนะ มาจองมานี่ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ฟรี
ส่งรถฮอดบ้าน
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ก็ฟรี
ถ่ายกล่องเครื่อง
ให้ฟรี
ถ่ายของเหลว
ฟรีเด้อ
ฟิล์มติดรอบคัน
ฟรีจ้า
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ให้ฟรี
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิล สามารถ
อีกหนึ่งปีเต็ม
จ่ายค่างวดล่วงหน้าให้เดือนละ
สี่พันไปเลยถึงสิ้นปี
นะ
สิ้นปีไหม
สามพันหรือเปล่า
สามสี่ห้าหกเจ็ดสี่พัน
สามพัน
สามพัน
สามพันห้าเดือน
เอาละเอาไหมเอาไหม
ร้อน ร้อนแล้ว
เอาไหมเอาไหมเอาไหมกระโปรงมันงองอ่ะควรจะเปลี่ยนโปรยังกับผมปวดหัวไปหมดเหรอ
จ่ายค่างวดล่วงหน้าให้เดือนละ
สามพันบาทถึงสิ้นปี
พอไหม
ไม่พอ
แถมอีกทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า
หนึ่งพันบาทจ้า
พอไหมซอพอไหม
บ่พอต่อบ่พอ
น่าออกรถภายในเดือนนี้รุ่นจับแจก
มอเตอร์ไซค์งั้นๆฟรีอีกหนึ่งคันเด้
อ่ะฝากฝากช่องทางการติดต่อนะ
อ ฝากช่องทางการติดต่อนะคะใครอยากได้ไททันหัวเขียวๆคันนี้เด้อทาง Facebook ยูทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะคะมีลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อยู่ไม่ว่าจะเป็นพี่เสมน้องนัทแล้วก็ทีมงานของเราเด้อนะคะก็เลือกทักเลือกจองมาได้เลยส่วน เอฟ ซี ท่านไหนที่ไปแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวเราค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพัน บาทนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆได้เสมชมน้องนัทไปหื่นกลางใส่พี่หมวยหลายๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวแจกเสื้อ เอฟ ซี ให้เลยหนึ่งตัวนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเด้อ
ไททัน
จ้ะ
ออกรถ
ศูนย์บาท
ผ่อนจะถือเพียงแค่
สี่พันสี่ร้อย บาท
เจ้า